หนิงปณิตาเผยคำพูดลูกสาวน้องณิรินเมื่อถูกเพื่อนถามเรื่องครอบครัวทุกครั้งที่เป็นข่าว ยอมรับว่าชีวิตคู่มีปัญหากันจริงแต่เพียงยังไม่จรดปากกาเซ็นใบหย่าสำหรับคู่ของผู้จัดและพิธีกรมากความสามารถหนิงปณิตากับสามีจินจรินซึ่งเรื่องนี้คนรอบข้างหลายคนได้รับผลกระทบไม่น้อยโดยเฉพาะลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนน้องณิรินโดยหนิงได้เผยว่าณิรินเจอคำถามที่โรงเรียนทุกครั้งที่เป็นข่าวมันเจ็บปวดมากลูกไม่มาเล่าให้ฟังแต่เราไปรู้จากแม่เพื่อนสนิทของณิรินหนิงเลยถามลูกว่าทำไมไม่มาเล่าให้แม่ฟังคำตอบของณิรินคือช่วงนี้แม่มีปัญหาเรื่องงานแม่เครียดแม่มีปัญหาเยอะแยะมากมายหนูไหวแม่หนูโอเคหนูสบายอย่างเรื่องล่าสุดที่เกิดขึ้นหนิงก็ถามลูกว่าไปโรงเรียนแล้วเป็นยังไงบ้างเขาก็ตอบว่าโอเคแม่ทุกคนเขาจะมาถามหนูแหละแต่เขาก็จะบอกว่าแม่ฉันเล่าให้ฟังแต่แม่ฉันไม่ให้มาพูดกับเธอเพราะกลัวว่าเธอจะเสียใจเขารู้กันทั้งโรงเรียนหนิงก็เลยถามลูกว่าแล้วณิรินตอบไปว่าอะไรณิรินก็ตอบไปว่าใช่ก็พ่อฉันแหละในข่าวเดี๋ยวพ่อกับแม่ฉันก็จะหย่ากันแต่เขายังรักกันนะเขาเป็นเพื่อนกันซึ่งเรื่องนี้หนิงอยากให้จบแบบที่ทั้งคู่อยู่ในสถานะพ่อแม่ที่ดีของน้องณิรินอยากให้ทำทุกอย่างเพื่อลูกเพื่อความมั่นคงของลูกที่ชัดเจนไม่ใช่เพื่อหนิงเพราะหนิงไม่รู้หรอกว่าอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นกับใครวันนี้นั่งนั่งคุยคุยกันอยู่พรุ่งนี้ได้ข่าวว่าคนนั้นเสียคนนี้เสียอะไรก็ได้ที่ดีที่สุดสำหรับลูกให้จัดการให้ลูกจะมากจะน้อยขอให้ทำให้ลูกได้มีความภาคภูมิใจว่าพ่อรักเขา
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ